เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เป็นปฐมพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในระหว่างพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นของราชสมบัติทรงเป็นประมุขแห่งราชอาณาจักรไทยในวันที่ 9 มิถุนายน 2489 เป็นต้นมา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆอันเป็นประโยชน์แก่ชาวไทยตลอดพระชนมพรรษาของพระองค์อย่างไม่เคยว่างเว้น พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์มีหลายประการโดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนประชาชนในท้องถิ่นต่างๆของประเทศและทรงงานอย่างหนักตลอด 70 ปีของการครองราชย์ พระผู้ทรงเป็นครูของแผ่นดินเป็นพระราชสมัญญาที่กระทรวงศึกษาธิการได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2553 ด้วยทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์แก่แวดวงการศึกษาเหลือขนานับ โดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นทฤษฎีที่สำคัญยิ่งแก่สังคมไทยและแวดวงการศึกษาแต่พระราชสมัญญานี้นับเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของคุณูปการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมอบให้ไว้กับแผ่นดินไทย เพราะพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทยพระองค์นี้ได้ชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก ทุกก้าวย่างที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปถึงล้วนเป็นพระราชกรณียกิจที่ล้ำค่ากับแผ่นดินไทยอย่างสูงอย่างหาที่สุดมิได้โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจด้านการเกษตรและการยกระดับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ทรงเล็งเห็นว่าการเกษตรเป็นรากฐานและชีวิตของปวงชนชาวไทยทุกคน หรือเรื่องน้ำที่มีโครงการทั้งการแก้ปัญหาภัยแล้งปัญหาอุทกภัยการบำบัดน้ำเสียที่สำคัญยังทรงวิจัยและริเริ่มโครงการฝนหลวงเพื่อช่วยบรรเทาภัยแล้งสำหรับพื้นที่นอกเขตชลประทานรวมไปถึงเรื่องของการชลประทานการพัฒนาดินการวิจัยพันธุ์พืชและปศุสัตว์อีกมากมายหลายโครงการอาทิโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีที่มีพระราชดำริให้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมพืชเศรษฐกิจของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี โดยเลือกพันธุ์พืชท้องถิ่นที่ดีที่สุดมาปลูกในพื้นที่ 250 ไร่ แล้วให้ภาครัฐและชาวบ้านช่วยกันดูแล จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองงานส่วนพระองค์สำนักพระราชวังเข้าพัฒนาพื้นที่เพื่อจัดทำเป็นโครงการทดลองด้านการเกษตรและเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการด้วยพระองค์เอง ซึ่งโครงการนี้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2552 ซึ่งนับเป็นพระราชกรณียกิจในช่วงท้ายๆของพระชนชีพของพระองค์ที่ยังคงทรงงานหนักเพื่อประชาชนแม้อยู่ในช่วงที่ทรงพระประชวร นับเป็นความจริงอย่างที่สุดสำหรับการที่สื่อต่างๆต่างเปรียบเปรยตรงกันว่าไม่มีหญ้าต้นไหนในประเทศไทยที่พระองค์ทรงไม่เคยเหยียบย่าง พระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก